ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะ สาม สี่ ชื่ออะไรคะ
พี่สกาวค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
พี่กาวค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
พี่สาวออฟฟิศที่แสนจะปวดหลัง
วันเกิดล่ะ
หนึ่งกันยา
อายุล่ะ
เออ
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิงค่ะ
สูงเท่าไหร่หรอ
สูงเท่าไหร่
อยู่ที่ไหนหรอ
ออฟฟิศค่ะ
จุดเด่นล่ะคะ
ไฟสองจุด
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงที่สิ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ไลฟ์ที่ไหนหรอ
YouTube ค่ะ
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีค่ะ
ตอนจากลาล่ะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอชิมากล่ะ
หัวใจสีม่วง
Hashtag ไลฟ์ล่ะ
ทำโอทีกับพี่สกาว
Fan art ล่ะ
ภาพติดฝาบ้านพี่ สกาว
Fan name ล่ะคะ
คุณเพื่อนร่วมงาน
สีที่ชอบคือ
หลายสีเลยค่ะ
ของที่ชอบล่ะ
วันหยุดค่ะ
ถนัดอะไรอย่างนั้นหรอ
คอมมิชชั่น
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
รักนะคะคนดีของ
ชอบทานอะไรหรอคะ
ไม่มีเป็นพิเศษค่ะ
ชอบดื่มอะไรหรอ
แล้วแต่อารมณ์
ชอบมังงะแนวไหน
Black Butler
แนวอนิเมะล่ะ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
เกมสุดรัก
เกมที่ได้เล่นกับเพื่อน
เพลงที่ชอบล่ะ
เพลงโจ๊โจ๊
ไม่ชอบอะไรหรอ
การทำโอที
นับถือใครอยู่
ตัวเองค่ะ
ความฝันของเธอล่ะ
เป็นคนรวย
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z ฮะ พูดแบบนั้นไม่ได้หรอคะ ขอบคุณทุกคนที่มาทำความรู้จักกันนะคะ